ต้องอธิบายอย่างนี้ ด้วยเหตุที่ผมไปสัมผัสกับเกจิเถราจารย์หลายรูปหลายท่านนะครับโดยเฉพาะเกจิเถราจารย์ ในเขตบ้านเราคือเขตพิจิตรเนี่ย
ครับ
แต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีเอกลักษณ์ ต่างกัน หลวงตานวลหรือหลวงพ่อนวลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรูปหนึ่งท่านที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครก็คือ มันบ่งบอกว่าท่านเป็นคนที่เอาเขาเรียกอะไรเอาใจใส่ในทุกเรื่องในทุกงานและเป็นคนที่ละเอียด คือท่านจะ เวลาท่านปลุกเสกหลังจากเชิญครูบาอาจารย์เชิญอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังคุณเชิญครูบาอาจารย์มาประสิทธิให้แล้ว ท่านก็ว่าเดี๋ยวตัวกลคาถาที่แกเชื่อนะครับที่แกเชื่อเนี่ย หลังจากนั้นการจุนเจิมของแกพรมน้ำมนต์เสร็จแกจุนเจิมแกจะจับวัตถุมงคลทุกชิ้น ปัจจุบันพระไม่ค่อยทำอย่างนี้ มันบ่งบอกว่าท่านเป็นคน ที่ละเอียดมากนะครับละเอียดมากแล้วกลัวว่า วัตถุมงคลที่ทำเนี่ยจะไม่ถึงด้วยอำนาจคุณอำนาจฤทธิ์เพราะฉะนั้น แกพยายามสัมผัสหมดทุกชิ้นทุกชิ้นนะครับถ้ามีเจิมแกก็เจิมทุกชิ้นน่ะ บางทีเจิมเนี่ยนานกว่าเสกซะด้วยซ้ำเพราะวัตถุมงคลมันเยอะก็เสกไปเลยเจิมแกก็เจิมสัมผัสทุกชิ้น มันทำให้ คนที่เชื่อเรื่องพวกนี้มีความเคารพมีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยๆเขามั่นใจได้ว่า เกจิเถราจารย์ที่ตนเองเคารพศรัทธาเนี่ยสัมผัสทุกชิ้นด้วยมือของหลวงพ่อทุกชิ้นเพราะฉะนั้น เขาจึงมั่นใจว่าวัตถุมงคลที่หลวงพ่อท่านทำเนี่ยท่านเสกเนี่ยผ่านมือหลวงพ่อทุกชิ้นแกจะจับหมดนะครับจับหมดแต่แล้วแต่ว่าใครจะจับรูปแบบไหนแต่หลวงตานวลเขาจะสัมผัสทุกชิ้น อันไหนที่เล็กๆหน่อยแกก็พยายามสอดมือเข้าไปจับให้นะครับซึ่ง ผมมองว่ามันมีพระน้อยรูปในปัจจุบันที่ทำน้อยรูปมากน้อยรูปรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่มีใครทำแล้วนะครับ รุ่นเก่าๆ เท่าที่เห็นก็คือนั่งเสกปุ๊บเสร็จแล้วแต่ว่าคาถาจบเป่าเสร็จก็จบแต่เขาจะไม่มานั่งเจิมคนอะสำหรับคนที่บูชานะครับมันเป็นมงคลสำหรับตัวเขาจริงๆนะครับในการบูชาวัตถุมงคลมันเป็นขวัญกำลังใจให้เขาจริงๆในการเช่าบูชา ยึดถือการปฏิบัตินะครับในเรื่องของกิจของสงฆ์ไม่ขาดตกไม่บกพร่องแน่นอนหลวงตานวลนะครับ
ครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าพระสุปฏิปันโน
ใช่ครับใช่แล้วก็เรื่องของ ถ้าเรื่องของอภิญญาเนี่ยต้องอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสดูนะครับเรื่องของเมตตาเรื่องของ ความเป็นสุภมงคลอะไรพวกนี้อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสดูอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่ง ที่คนอื่นพูดต้องบอกเนี้ยต้องลองมาสัมผัสดูก่อนนะครับว่าหลวงพ่อเมตตาจริงไหมแต่ทุกคนที่ ได้เหยียบเข้าไปในพื้นวัดหนองจอกเนี่ยได้กราบหลวงพ่อทุกคนก็จะกลับมาอีกนะครับเพราะว่าเคารพศรัทธาในสิ่งที่หลวงพ่อทำในสิ่งที่หลวงพ่อปฏิบัตินะครับปีนี้รู้สึกว่าผมไม่แน่ใจนะ94ใช่ไหมครับ94ละ ค่อนข้างแข็งแรงนะต่างจากน้องท่านก็ยังป่วยออดๆแอดๆอยู่หลวงตาสวนอยู่ บางเสพูนในนะครับวัด หลวงตาสวนนี่เป็นน้องท่านบวชเหมือนกัน
น้องชายแท้ๆเลย
น้องชายแท้ๆครับบวชเหมือนกันบวชเรียนนะครับหลวงตาสวนนี่บวชเรียน ก็อายุก็เยอะแต่ว่าสุขภาพนี่สู้หลวงตานวลไม่ได้หลวงตานวลแข็งแรงมากนะครับเหมือนกับว่าท่านอายุยังไม่เยอะต้องบอกงี้ท่านอายุยังไม่สัก80ต้นๆแต่จริงๆแล้ว90กว่า90กว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็ ยัง
คือใครเห็นรูปนี่ยังคิดว่าหุ่นขี้ผึ้งเลย
ใช่ครับ
นึกว่าอายุ60อะไร
มันยังเหมือนถ้าให้บอกว่าเหมือนคนโบราณนะครับมือยาวแขนยาวหน้ายาวหูยาวอะไรเงี้ยก็เหมือนคนโบราณนะครับ คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าคนประเภทเนี้ย เขาเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญมีบารมีสูงมาเกิดอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับผมก็เชื่อนะเพราะว่า สัมผัสกับแก หลายครั้งนะครับสัมผัสกับแกหลายครั้ง แกปลุกเสกของให้เนี่ย มันสัมผัสได้ว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แกเชิญมาเนี่ย มาจริงนะครับมาจริงเชิญจริงแล้วก็ ของวัตถุมงคลที่แกทำเนี่ยใช้ได้ผลจริง นะครับใช้ได้ผลจริง อย่างตัว ลูกค้าผมก็ติดใจในน้ำมนต์ที่หลวงพ่อทำ หลายคนนะครับคือเขาไปใช้แล้วในเรื่องของเมตตาค้าขายเนี่ย ดี มันก็เป็นเหมือนการบอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆนะครับปากต่อปากว่าดีนะครับ น่าทำเพราะหนึ่งก็คือเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยนะครับแล้วก็ จิตท่านไม่ธรรมดานะครับหลวงตานวลจิตท่านไม่ธรรมดานะครับใครเห็นก็เคารพศรัทธานะครับเคารพศรัทธา น้อยคนครับน้อยคนน้อยรูปน้อยท่านที่รัศมีจะออกมาอย่างท่านเนี่ยในยุคปัจจุบันนะในยุคปัจจุบันหายากครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับกิจของสงฆ์ไม่เคยขาดตกบกพร่องต้องบอกงี้ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ